นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนอ่ะเชิญนั่งลูก
ขอบคุ
จ้า
ณค่ะคุณ
เชิญนั่งอ่าวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ เรื่องมาตราแม่กบ อยู่ที่หน้าหกสิบห้า ก่อนอื่นที่เราจะเรียนครูจะพาเราทำกิจกรรมก่อนโดยครูจะใช้เพลงมาประกอบจังหวะอ่าน้องปังพร้อมหรือยังลูกอ่าโอเค อ่าโดยเพลงเอามือขึ้นมาก่อนเอามือขึ้นมา โดยเพลงมีชื่อว่ามือตักมือ อ่าทำไปพร้อมกันกับครูก่อนอ่าน้องไนท์พร้อมหรือยังลูก อ่า อ่าทำไปพร้อมครูก่อนนะหนึ่งสองสามมือมือมือตบตาตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือ ตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออ่าทุกคนเอามือขึ้นมาใหม่ อีกรอบหนึ่งลูกเอามือขึ้นมาอีกหนึ่งรอบโดยครั้งนี้จะพาทำการฝึกสมองแยกซ้ายแยกขวาอ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วเอามือมาเดี๋ยวครูจะหันหน้าไปฝั่งนี้ อ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามซ้ายหนึ่งสองสามขวาหนึ่งสองสามหน้าหนึ่งสองสามหลังหนึ่งสองซ้ายหนึ่งสองขวาหนึ่งสองหน้าหนึ่งสองหลัง อ้าวนักเรียนลูกก่อนอื่นที่เราจะดำเนินการเรียนของเราครูจะพานักเรียนเข้าสู่กระบวนการขั้นนำก่อนที่จะเรียนโดยครูมีอะไรเอ่ยเอาบอกหน่อยอะไรเอ่ยนี่ รู้ไหมเอ่ย
คำตอบ
อ่ะมันคืออะไรมันคืออะไรเนี่ย
บอก
เขาเรียกลูกอะไร รู้จักไหมลูกอะไรเอ่ยนี่
เต๋า
อ่าเขาเรียกลูกอะไรกัปตัน เก่งมากลูกเขาเรียกลูกเต๋าโดยครูจะแบ่งทีมก่อนอันดับแรก โดยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มวันนี้นักเรียนมาสิบคนแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละห้าคนอ่าทุกคนพร้อมที่จะเข้ากลุ่มหรือยัง หนึ่งสองสาม ใครเอ่ย ใครเอ่ย ครูมีคำศัพท์ให้บนกระดานให้เรามาประกอบเรียงคำดูสิ ว่ามันจะตรงได้ไหม ว่ามันจะตรงกับคำศัพท์บนบนทีวีได้ไหมกลุ่มไหนใช้เวลาน้อยที่สุด และกลุ่มไหนมากดติ้งติ้งติ้งก่อนกลุ่มนั้นจะเป็นผู้ชนะพร้อมหรือยังลูก พร้อมแล้วไปกันเลย อ่านักเรียนลูกตอนนี้ครูจะพาทำกิจกรรมก่อนเข้าสู่บทเรียนโดยครูจะ เอา ลูกเต๋าโดยในลูกเต๋าจะมีพยัญชนะพร้อมสระให้เรามาเรียงดูซิโดยคำที่จะเรียงอ้าวนี่อยู่ข้างหลังนี่ลูกเป็นการใช้อิเล็กทรอนิกส์ ใช้ระบบสุ่ม พร้อมหรือยังลูกทั้งสองกลุ่ม อ่าพร้อมแล้วครูไปเลยนะ คำที่หนึ่ง คำว่า ช่วยกันก่อน ไหน อ่าเก่งมากเก่งมากอ่าพร้อมหรือยังคำที่สอง อ่าพร้อมแล้วอ่ามาดูซิ หนึ่งสองสามได้คำว่า คำว่าอะไรเอ่ย อ่านักเรียนลูกหลังจากที่เราทำกิจกรรมก่อนเรียนเมื่อกี้ผ่านไปเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาซึ่งเนื้อหาของเราหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่น้ำอ้อย
สิบค่ะ
มีชื่อว่ามาตราแม่
กบ
ทุกคนช่วยกันตอบนะลูกต่อไปนี้ อ้าวมาดูซิ
อาบน้ำ
ฉันคืออะไร
ฉันคือคน
ฉันคืออะไรลูก ฉันคือ ภาพนี้มันคืออะไรเอ่ย
ฉันกำลังอาบน้ำ
อ่าดูซิใครคิดว่าอาบน้ำยกมือขึ้นอ่ามีไหมใครที่คิดว่าไม่ใช่อาบน้ำอ่ามาดูนะ คำว่า คำว่าอาบน้ำคำว่ากบคำว่าสิบเห็นสีแดงๆไหมมันคืออะไรเอ่ย
บ้าไม่
น้องปางน้องปางมันคืออะไรลูกนี่สีแดงๆนี่สีชมพูนี่มันคืออะไรลูก
มันคือแม่กบตัวสะกดตัวสะกด
อ่าเก่งมากมันคือแม่กบตัวสะกดคำเหล่านี้จะสะกดด้วยแม่
ก
อาเก่งมากต่อไปเขายังมีบอกน้องปัง
บ่
อ่าดูนะลูกอ่าต่อไปนะลูกเขาบอกว่าคำนี้คืออะไรเอ่ย
กรา
สะกดหน่อยหนึ่งสองสาม
โกโล โก รา
ใช่ไหมเอ่ย
จ้า
อ่าต่อไป
ค่ะ
คำที่สองคืออะไรเอ่ย
ลา
ลาบอะไร
ลา
ลาบอะไรเอ่ย ใช่ลาบหมูลาบไก่ไหมอ่า เออโชคลาภเก่งมากคำนี้สะกดได้ว่าอย่างไรเอ่ย
โชคลาภ ชอโอชูชูโช
อ่า
รออาโบลาบ
อ่าตัวสะกดนั่นคือตัว
แม่กบ
อ่าแม่กบแหละคือคำว่าอะไรเอ่ยคำว่าอะไรน้องบัวตอง รู้ไหมเอ่ยลาบตัวนี้สะกดด้วยตัว ตัวอะไรเอ่ยอ่ายังเขาสะกดด้วยพอพอเออเก่งมากน้องน้องบิวพอสำเภา ต่อไปคำสุดท้ายคืออะไรเอ่ย
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบเคยกินไหมข้าวเกรียบ อ้าวเขาบอกว่าให้นักเรียนมาฝึกอ่าน คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม รูปรูป จ้าต่อไปคำที่สองน้องมะพร้าวอ่านว่า
ยีราฟ
ดังๆอ่าเก่งมาก
ยีราฟค่ะ
อ้าวต่อไป เห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นน้องก้าวน้องบิวดูพร้อมกันลูกคำว่ารูปคำว่ายีราฟคำว่าภาพเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่ อ่าเก่งมากแม่กบแม่กบ ต่อมาทีนี้จะเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะแบบจริงจังเลย อ่ามาดู มาตราแม่กบหรือแม่กบมีตัวสะกดกี่ตัวบอกครูสิน้องปัง มาตราตัว อ่า ห้าตัวประกอบไปด้วยหนึ่งคือตัว บอใบไม้ต่อไป อ่า มีห้าห้าตัวทีนี้เรามาดูซิ มาตราแม่กบน้องบิวทีนี้มาดูซิมีทั้งผสมด้วยสระเสียงสั้นน้องมะพร้าว ผสมด้วยสระเสียงสั้นและเสียงยาวอ่าทุกคนอ่านพร้อมกันคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นคำที่หนึ่งอ่านว่า คำที่สองอ่านว่า คำที่สามอ่านว่า คำที่สี่อ่านว่า เอาใหม่หนึ่งสองสาม โอเค นอกจากนี้อ้าวน้องมิ้นนอกจากนี้ลูกยังมีตัวสะกดแม่กบที่ผสมด้วยสระเสียงยาวครูถามว่าเสียงยาวนี่สระอานี่มันผสมด้วยมันเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว แต่ถ้าพูดว่าอะอะเป็นสระเสียงอะไร อ่าเก่งมากแสดงว่านักเรียนแยกแยะได้ เขาบอกว่านักเรียน น้องก้าวมาฝึกอ่านพร้อมกัน คำที่หนึ่งอ่านว่า รู้จักไหมจอบคืออะไร อ่า บ้านเราเรียกว่าบักจก จอบ เก่งมากจอบเอาไว้ขุดดินต่อไปคำที่สองคือคำว่า คำที่สองคือคำว่า คำว่าอะไรนะ อ้าวอ้าวต่อไป มาฝึกอ่านมาตราแม่กบ คำที่หนึ่ง
ดาบ
คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งน้องน้ำอ้อยอ่านว่า
ดาบค่ะ
เก่งมากคำที่สอง
ทูบครับ
ทูบครับคำที่สาม
เล็บครับ
อ่าต่อไปจะเข้าสู่กิจกรรมลูกพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกัน ทีนี้เราจะมาเลือกคำที่อยู่ในมาตราแม่กบเท่านั้นนะเข้าใจไหมลูกคำไหนอยู่ในมาตราแม่กบเราค่อยเลือกคำนั้น
แม่กบแล้วครู
จ้าถ้าคำไหนไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กบเราไม่เลือกทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วลงมือเลย อ่าปรบมือให้กันหน่อยอ่านักเรียนลูกหลังจากที่เราทำกิจกรรมคีบหมูกระทะไปเรียบร้อยแล้วโดยครูจะให้อ่านออกเสียงทีละคนให้เราชี้คำศัพท์แล้วก็อ่านออกเสียงพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า อ่าคนที่หนึ่งอ่าเชิญอ่าขยับมานิดนึงให้เพื่อนชี้ชี้คำไหนลูก อ่าอ่านว่า
เคารพ
คนต่อไป คำไหนลูก
คำนี้ค่ะ
อ่าอ่านว่า
สาบแช่ง
จ้าต่อไป
คำนี้ค่ะ
คำนี้อ่านว่า
ทัพพี
เก่งมากคำต่อไป
คำนี้ครับ
คำนี้อ่านว่า
ทะเลสาบครับ
เก่งมากลูกต่อไปคำว่า
คำนี้ครับ
ไหนเอ่ยอ่าอ่านว่า
ไมโครเวฟครับ
อ่าเก่งมากปรบมือให้ตัวเอง อ่าลูกนักเรียนทุกคนลูกต่อไปเราจะเข้ากิจกรรมเดี่ยวรายบุคคลนั่นก็คือเกมบิงโก นักเรียนพร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วอ่ะเตรียมตัวนะก้มลงไปโดยคำศัพท์จะอยู่บนทีวีอ้าวคำที่หนึ่ง คำว่า มีไหมเอ่ย อ้าวต่อไปคำที่สอง คำต่อไปคือคำว่า คำว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรลูก อ่าลาบ อ่าไหนใครบิงโก อ่ายกขึ้นแล้วบอกว่า โอเค อ่านักเรียนลูกตอนนี้เราจะเข้ามาสู่ขั้นสุดท้ายนั่นก็คือขั้นสรุป โดยครูอยากให้นักเรียนสรุปโดยการที่เราจะ เข้าใจอย่างชัดเจนโดยครูมีตะกร้าคำศัพท์ให้ ให้เราหยิบคนละ หนึ่งคำ อ่าน้องกัปตันคำที่หนึ่งอ่านว่า
จอบครับ
จอบจอบอยู่ในมาตราแม่
กบ
อ่าแม่กบต่อไป สรุปซิให้ครูซิ อ่านว่า
เก็บค่ะ
เก็บอยู่ในมาตราแม่
แม่กบค่ะ
เก่งมากต่อไปอ่านว่า
จุ๊บค่ะ
จุ๊บอยู่ในมาตราแม่
กบ
กบโอเคต่อมา สองสามอ่านักเรียนลูกและสุดท้ายแล้วเราจะมาร้องเพลงในการทบทวนมาตราแม่กบไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม
มาเร็วหน่อยสิมาเรียนแม่กบมาเร็วหน่อยสิมาเรียนแม่กบเสียงดังอบอบฟังให้ดีเสียงดังอบอบฟังให้ดีตัวโดดมากมายหาตัวนี้สังเกตให้ดีและจำไว้พอใบไม้พอปลาพอมันสองวันสามเราจำเธอจำเอาหน่อยนะคนดีโจ๊กพุ่มพุ่ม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  ผูกสามลูกลากที่ลากนะก็มีโจ๊กพุ่มพุ่ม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 
อ่าเก่งมากปรบมือตัวเองหน่อย ต่อไป ครูจะแจกใบงานให้เราทำแล้วก็จะมาโชว์ผลงานแจกใบงานไปลูก อ่านักเรียนลูกหลังจากที่เราทำใบงานเสร็จแล้วไหนเสร็จแล้วโชว์ใบงานหน่อย โชว์ใบงานหน่อยโอ้มีแต่คนทำสวยๆเอาเก็บลงไป และแล้วเราก็เสร็จสิ้นชั่วโมงนี้หัวหน้าบอก
ทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู
บ๊ายบาย